เมื่อวานโอ้โหตะลึงตึงๆไม่ได้หลับไม่ได้นอนกันทั้งคืน
แน่นอน
ข้อมูลที่จะนำเสนอดังต่อไปนี้บนกรอบที่จำกัดจริงๆด้วยความเคารพ ด้วยกรอบที่จำกัดจริงๆและต้องใช้ความระมัดระวังในการนำเสนอ
ค่ะ
พูดได้แค่นี้เราจะเปิดเรื่องด้วยปริศนาหกต่างชาติดับคาโรงแรมแกรนด์ไฮแอทเอราวัณใจกลางกรุงเทพมหานคร
ค่ะ แยกราชประสงค์
แยกราชประสงค์ติดกับพระพรหม
ค่ะ ใช่ค่ะ พระพรหมเอราวัณนั่นเอง
ไปดูกันสักนิดสิครับไปกันแบบไฮไลท์สักนิดสิครับว่าหกต่างชาติที่มาตายอยู่ในโรงแรมเอราวัณนั้นประกอบด้วยใครชาติไหน
ค่ะ ค่ะ
อ่ะเริ่มกันจากคนแรกนะครับคนแรกมิส
ค่ะ
มิสซิส
นางสาวทีเหงียนฟองแลนค่ะ
ชื่ออะไรนะ
ทีเหงียนฟองแลน
ที่เหงียนฟง
เออ แล้วแต่จะอ่านยังไงทีเหงียนฟองแลน
อ่ะที่เหงียนฟง อายุสี่สิบเจ็ดสัญชาติ
ใช่ค่ะ เวียดนาม
เวียดนาม
ใช่ค่ะ
เป็นคนเชื้อชาติเวียดนามแล้วก็สัญชาติเวียดนาม
ค่ะ
เดินทางเข้าประเทศไทยล่าสุดก็คือ
สี่กรกฎาคมค่ะ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็คือเมื่อวันที่ สี่ กรกฎาคมที่ผ่านมา
วีซ่าอนุญาตให้ถึงให้อยู่ประเทศไทยได้ถึงวันที่
สอง สิงหาคมนี้ค่ะ สอง สิงหา สองห้าหกเจ็ด ค่ะ
ผู้หญิงคนนี้น่าสนใจนะ
ค่ะ
มีประวัติการเข้าออกประเทศไทยรวมทั้งสิ้นสิบเจ็ดครั้งแล้วนะครับสิบเจ็ดครั้งแล้วนะครับ
สิบเจ็ดครั้ง สิบเจ็ดครั้งค่ะ
คนที่สองครับ
ค่ะ คนที่สองชื่อนางสาวเชอรินชองค่ะ
เชอรินชอง
เชอรินชองคนนี้เป็นสัญชาติอเมริกัน
สัญชาติ
ถือสัญชาติอเมริกัน
เชื้อชาติเวียดนามชัดๆ
ใช่ แต่ถือสัญชาติอเมริกัน
แต่ถือสัญชาติอเมริกันน่าสนใจ
ค่ะ
เธออายุ ห้าสิบหก
ห้าสิบหก ปี
เข้าประเทศไทยครั้งล่าสุดเมื่อวันที่
ห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เดือนนี้แหละค่ะ
สังเกตไหมครับจากคนแรกมาคนที่สองเขาเข้าประเทศไทยเรียงวันกันเลยนะ
ใช่ค่ะ
เอาคนแรก
มาวันที่สี่
ที่เหงียนฟงที่เหงียนฟงเข้าประเทศไทยวันที่สี่
อยู่ได้ถึงสองสิงหา อืม
ส่วนชลีนเธอก็เข้าประเทศไทยเมื่อวันที่ห้า
ห้า กรกฎาคม
กรกฎาคม
อยู่ได้ถึงสามสิงหาค่ะ
ไปกันที่
เธอเข้าออกมาห้าครั้งแล้วนะ
คนที่สาม
อืม
คนคนนี้มีประวัติเข้าออกประเทศไทยห้าครั้ง
ใช่ค่ะ
ไม่ใหม่สำหรับประเทศไทย
ใช่แล้ว
คนที่สามครับ
เป็นผู้ชายนะคะ นายฮังแดวันอายุ
อายุ
ห้าสิบห้าปี
ห้าสิบห้าปี
คนนี้ก็ถือสัญชาติอเมริกัน
เชื้อชาติเวียดนามสัญชาติอเมริกันน่าตั้งข้อสังเกตนะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
เข้าประเทศไทยล่าสุด
เจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อยู่ได้ถึง ห้า สิงหาคมค่ะ
ประวัติการเข้าออกประเทศไทยก็แค่ครั้งเดียว
ครั้งนี้น่าจะเป็นครั้งแรก
ไปกันที่คนที่สี่ครับ
ค่ะ คนที่สี่นะคะ นายนะคะ เป็นผู้ชายนะคะ ฮองฟาร์มทันค่ะ
อายุ
อายุ สี่สิบเก้า ปีค่ะ
อือหือ
สัญชาติเวียดนามแน่นอนค่ะ ดูหน้าดูตาใช่เลย
เชื้อชาติเวียดนาม
ค่ะ
ครับ เข้าประเทศไทยล่าสุด
สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ
ประวัติการเข้าออกประเทศไทยก็แค่ครั้งเดียว
ครั้งเดียวใช่
ก็แค่ครั้งเดียวนะครับไปดู
ค่ะ
คนที่ห้าครับ
ค่ะคนที่ห้านะคะเป็นผู้หญิงนะคะนางสาวถีเหงียนฟอง
ที่เหงียนฟง
เออแล้วแต่จะอ่านไงทิเหงียนฟองหรือถีเหงียนฟอง
อายุ สี่สิบหก
สี่สิบหกปีเท่านั้น
ประวัติการเข้าประเทศไทยครั้งล่าสุด
สิบสองกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดค่ะ
ประวัติการเข้าออกประเทศไทยสามครั้ง
สามครั้งด้วยกัน
คนที่หกครับ
คนที่หกนะคะนายดินทานฟู ดินทานฟูอายุสามสิบเจ็ดปีสัญชาติเวียดนามแน่นอนค่ะ
ครับเข้าประเทศไทยครั้งล่าสุด
สิบสองกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดค่ะ
คนนี้ก็น่าสนใจนะประวัติการเข้าออกประเทศไทย
ค่ะ อืม
สิบเอ็ดครั้งด้วยกัน
ค่ะไม่น้อยอืม
น่าตั้งข้อสังเกตนะ
ค่ะ
น่าตั้งข้อสังเกตว่า
คนนี้ที่น่าตั้งข้อสังเกตก็คือเขาเป็นช่างแต่งหน้า Make up Artist ชื่อดังของเวียดนาม
ออกเป็นข่าวเป็นคือโคมในแวดวงสังคมของเวียดนามตามสมควรเพราะเป็นเป็นเซเลบคนหนึ่ง
ใช่ ใช่
ในแวดวงบันเทิง
ใช่ช่างแต่ง
เป็น makeup artist ที่มีชื่อ
หน้า ค่ะบางที่
มาจากเมืองดานังใช่ไหม
ดานังบางที่ใน Facebook เขาใช้ชื่อว่าภูเกียเกีย
ภูเกีย
ใช่แต่ชื่อตามหนังสือเดินทางเขาก็ชื่อนี้แหละค่ะ
แล้วแต่
ดินทานฟูค่ะ
ครับนี่ก็คือข้อมูล เอากันแบบครบถ้วนเลยนะครับ
ค่ะ
ทั้งหกศพที่มาตายคาโรงแรมเอราวัณเป็นใคร ข้อมูลส่วนตัวในระดับหนึ่งเป็นอย่างไรก็เรียงข้อมูลเป็นพื้นฐานแล้วนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ย้ำอีกครั้งนำเสนออย่างระวังและบนกรอบที่จำกัดมากๆจริงๆถามว่ามีต่างชาติมาตายคาโรงแรมระดับหรูระดับห้าดาวแล้วก็ใจกลางกรุงเทพเรื่องใหญ่นะใหญ่
ใหญ่มากค่ะ
ใหญ่จริงๆใหญ่จริงๆสภาพการตายสภาพศพก็น่าสนใจ
ต้องบอกใหญ่ค่ะอืม ค่ะ
ทั้งหกคนตายในห้องเดียวกัน
ห้องเดียวกันชั้นห้า
ห้องหมายเลขห้าศูนย์สอง
ค่ะ
ชั้นห้าโรงแรมเอราวัณ
ค่ะ
ตายในโซนรับแขกข้างๆโต๊ะอาหาร สี่ศพ
สี่
ไปตายในห้องนอน
สอง
สอง
ค่ะ
น่าสนใจนะ
ค่ะ
น่าสนใจ แต่ดั้งเดิมนั้น ทั้งหกคนก็ต่างคนต่างมา
ใช่ต่างคนต่างมาอืม
แต่มารวมกันที่ห้องห้าศูนย์สองชั้นห้าของเอราวัณ
สุดท้ายคือรวมกันห้องนี้
แล้วก็ตายในเวลาเดียวกันนะครับด้วยความเคารพเขาไปเจอศพเนี่ยตอนเย็นๆของเมื่อวานของเมื่อวานก็คือวันที่สิบหก
ค่ะ ค่ะ วันที่สิบหก
ตำรวจสันนิษฐานว่าน่าจะตายมาแล้วยี่สิบสี่ชั่วโมงก็ถอยกลับไปยี่สิบสี่ชั่วโมงช่วงที่ตายก็น่าจะตอนบ่ายแก่ๆตอนเย็นๆของ
ค่ะ บ่ายโมงห้าสิบสามที่ตำรวจให้ข้อมูล
ของวันที่สิบห้า
ใช่ค่ะ
ของวันจันทร์
คาดว่าบ่ายโมงห้าสิบสาม
เจอศพอีกยี่สิบสี่ชั่วโมงถัดมาก็คือบ่ายๆเย็นๆของวันอังคาร
ค่ะ
วันนี้วันพุธ
ใช่ค่ะ
นะครับไปดูสภาพศพ เราคงต้องเบลอจุดที่เป็นศพนะ นี่ก็คือสภาพห้อง ตำรวจก็แปลกใจ ห้องไม่มีร่องรอยการต่อสู้ห้องไม่มีร่องรอยการรื้อค้น
ไม่มี ค่ะ
ห้องไม่มีร่องรอย การ ทำร้ายซึ่งกันและกัน
ทำร้ายหรือดึงอะไรกันเนี่ยไม่มีเลยเรียบร้อยมาก
ไม่มีเลย เรียบร้อยมาก
ใช่ค่ะทุกอย่างอยู่ในสภาพเดิม
สภาพศพก็คือ ก็คือนอนตายบนพื้นห้อง
ค่ะ
นอนตายบนพื้นห้องมีทั้ง คว่ำหน้าแล้วก็นอนหงาย
หงายหน้าใช่ค่ะแล้วแต่แต่ละ
นะครับสภาพเป็นอย่างนี้ ทั้งเนื้อทั้งตัวดูสมบูรณ์ไม่มีอะไรเลย
ค่ะ
แต่ปากดำ
ใช่ค่ะ
ทีนี้ปากดำเกิดจากตายมาแล้วยี่สิบสี่ชั่วโมงหรือเกิดจากได้รับสารพิษเข้าไปในในร่างกายก็ตอบไม่ได้
หรือ รอชันสูตรตรวจสอบก่อนนะคะต้องมีการตรวจสอบอืม
แต่มันสะท้านสะเทือนระดับนายกรัฐมนตรีประเทศไทยระดับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยต้องเดินทาง
ไปที่เกิดเหตุ
ไปณที่เกิดเหตุ
เมื่อวานนี้นะคะทั้งมทหนึ่งก็ไปท่านนายกก็ตามไปด้วย
แล้วก็ไปตั้งโต๊ะเจรจาไปตั้งโต๊ะ ให้สัมภาษณ์แล้วก็แถลง
ใช่ค่ะ
ไปดูผู้หลักผู้ใหญ่ของบ้านของเมืองที่เข้าไปที่ณที่เกิดเหตุ พูดทีละคนสักนิดสิครับ
ค่ะ
เราจะเริ่มจากมทหนึ่งคุณอนุทินชาญวีรกูลก่อน
ใช่ค่ะ
ไปกันที่คุณอนุทินครับ
ไปฟัง เมื่อวานนี้ลงไปในพื้นที่เกิดเหตุนะคะเชิญค่ะ
เบื้องต้นก็ไม่มีไม่มีใครเข้าไปเข้าไปลอบทำร้าย ไม่มีการใช้อาวุธอะไรใดๆ เพราะฉะนั้นวินาทีนี้ดูที่ที่ดูอยู่ก็คือเหมือนกับเป็นการทำร้ายตัวเอง นะครับ เป็น suicidal ทำนองนี้แต่ว่า ก่อนที่จะไปไปพูดอะไรก็ ให้ตำรวจเขาเขา ใช้ ไอ้ ขั้นตอนการพิสูจน์หลักฐาน แล้วก็แถลงดีกว่า ยังไงก็ต้องแถลงข่าวใหญ่แบบนี้นะครับ
ย้ำนะครับข้อสังเกตประการที่หนึ่ง
ค่ะ
หกศพที่เสียชีวิตเป็นคนเวียดนาม
ค่ะ
สองในสี่ ถือสัญชาติอเมริกันเป็นข้อสังเกตประการที่หนึ่งข้อสังเกตประการที่สองก็คือสภาพห้องสภาพศพไม่มีร่องรอยการต่อสู้ไม่มีร่องรอยการรื้อค้น
สัญชาติอเมริกัน ค่ะ
น่าตั้งข้อสังเกต
ค่ะ
ทรัพย์สินก็ไม่หาย
ไม่หายทุกอย่างเหมือนเดิมหมดกระเป๋าเดินทางแพ็คเตรียมที่จะออกเดินทางกลับด้วยซ้ำ
สภาพศพ นอนกับพื้นมีทั้งคว่ำและหงาย
ค่ะ
โอเค ข้อสังเกตประการต่อไปเป็นข้อสังเกตจากปากของคุณอนุทินมทหนึ่งคุณอนุทินบอกว่าดูคล้ายทำร้ายตัวเอง
ค่ะดูคล้ายนะดูคล้ายแต่ต้องรอตรวจสอบอืม
ดูคล้าย แต่ยังสรุปไม่ได้ต้องรอตำรวจต้องรอกระบวนการ
ใช่ สืบสวนสอบสวนต่างๆ
สืบสวนสอบสวน
ใช่ค่ะถ้ามทหนึ่งย้ำนะอืม
จากคุณอนุทินคราวนี้ไปที่ท่านนายกเศรษฐา
ค่ะ
ท่านนายกเศรษฐาพูดถึงเรื่องนี้อย่างไรท่านก็ไปณที่เกิดเหตุแล้วก็ท่านก็ร่วมแถลงข่าวกับตำรวจด้วย
ค่ะ
ท่านว่าอย่างไร
เชิญค่ะ
จากการที่เราดูจากสถานที่เกิดเหตุไม่มีการชิงทรัพย์ไม่มีการประทุษร้ายเกิดขึ้น นะครับสันนิษฐานเบื้องต้นก็ขึ้นอยู่กับการ ผ่าชันสูตรพลิกศพกับ กองพิสูจน์หลักฐานจะต้องดูว่าเรื่องก็สันนิษฐานไปที่เป็นเรื่องของ จะฐานอะไรเข้าไปหรือเปล่า นะครับตรงนี้ก็เดี๋ยวท่านผู้บัญชาการตำรวจนครบาลจะเป็นคนแถลงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่เกี่ยวกับเรื่องของการที่เรามีการปล้นทำลายนะครับเพราะฉะนั้นก็ไม่น่า ก็ยังต้องพิสูจน์ทราบอยู่ต่อไปครับปัจจุบันนี้เนี่ยเข้าใจว่ากำลังสันนิษฐานว่า อาจจะมีบุคคล เป็นคนเวียดนามอีกคนหนึ่งเป็นคนที่เจ็ด นะครับซึ่งก็ยังยังไม่สามารถหา หารูปลักษณ์ได้นะครับกำลังกำลังทำงานกันอยู่นะครับซึ่งในไม่กี่ชั่วโมงนี้ก็จะทราบ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้ก็ต้องคอยผลพิสูจน์ชันสูตรพลิกศพกับเรื่องของอาหารแล้วก็การผ่าศพพิสูจน์ นะครับเดี๋ยวผมขอให้ให้ทางท่าน ผู้บัญชาการตำรวจนครบาลเป็นคนแถลงข่าว นะครับเกี่ยวกับรายละเอียดทั้งหมดนะครับแต่ว่า ไม่ไม่ไม่มีผลต่อการกระทบกับการท่องเที่ยวเพราะเมื่อกี้ผมก็พบกับทางท่านทูตเวียดนามแล้วอธิบายท่านฟังแล้วในเบื้องต้นนะครับขอบคุณครับ
เอาละครับ คุณอนุทินมทหนึ่งบอกว่า ดูคล้ายทำร้ายตัวเองวงเล็บหรือเปล่า
ค่ะ
ตัดภาพกลับมาที่ท่านนายกเศรษฐาเมื่อสักครู่ได้ยินกันแล้วนะครับถูกวางยาพิษหรือเปล่า
ค่ะ ก็ต้องรอพิสูจน์ทราบต่างๆ
แต่สุดท้ายต้องรอกระบวนการ
ตรวจสอบอย่างละเอียดด้วย
ตรวจสอบ ครับแต่อีกประเด็นหนึ่งที่ท่านนายกเศรษฐาท่านพูดถึงก็คือเมื่อ เมื่อสภาพการตาย เป็นอย่างนี้ น่าจะไม่กระทบกับการท่องเที่ยว
ค่ะ
จริงหรือเปล่า
อืม อันนี้ก็ตั้งเป็นเครื่องหมายคำถาม แต่ก็ได้มีโอกาสคุยกับทางทูตเวียดนามได้อธิบายข้อมูลต่างๆ ให้ทางทูตเวียดนามได้รับทราบด้วย
ครับ
ก็ถือเป็นตัวแทน
ประเด็น ประเด็นไม่ใช่แค่ทูตเวียดนามประเด็นไม่ใช่แค่คนเวียดนาม
ค่ะ แต่ประเด็นหลักคือ
ประเด็นของมันก็คือ ภาพรวมๆภาพรวม
ค่ะ อืม
ๆในทางจิตวิทยามันจะมีผลกระทบต่อการท่องเที่ยวบ้างหรือไม่
ค่ะ
ทางการไทยจะชี้แจงกับ คนทั้งโลกอย่างไร ประเทศไทยยังปลอดภัย แต่สุดท้ายนะ มันต้องมีคำตอบโดยเร็วเกิดอะไรขึ้น
การเสียชีวิตครั้งนี้เกิดจากอะไรต้องมีคำอธิบาย ตรงนั้นแหละจะเป็นจุดชี้วัดว่ากระทบการท่องเที่ยวหรือไม่
เรื่องนี้มันมากกว่าการท่องเที่ยวเสียด้วยซ้ำ
ใช่ค่ะ
มันมากกว่าการทำร้ายตัวเองมากกว่าการถูกวางยา
อืม
เรื่องของเรื่องก็คือ ถ้าข้อมูลไม่ผิดพลาดนะ
ค่ะ
เมื่อวานสิบหกใช่ไหม
ใช่ค่ะ วันนี้สิบเจ็ด
วันนี้สิบเจ็ดใช่ไหม
ถูกต้องค่ะ
ข้อมูลในเบื้องต้นทราบมาว่าจะมีคณะ รัฐมนตรีพลังงานของประเทศรัสเซีย
ประชุม
มาใช้โรงแรมเอราวัณเป็นสถานที่ประชุม
วันนี้
ประชุมกันเองประชุมร่วมกับนักธุรกิจ
อืม
รัสเซียในประเทศไทย
ค่ะ
ประชุมกับนักธุรกิจไทยที่อยากจะค้าขายกับรัสเซียหรือจะมีตัวแทนทางการประเทศไทยเข้าร่วมหารือด้วย
ค่ะ
อันนี้ยังไม่มีข้อมูล
ค่ะ
แต่ค่อนข้างชัดว่าจะมีคณะของระดับรัฐมนตรีพลังงานประเทศรัสเซีย
ค่ะ
มาใช้โรงแรมเอราวัณเป็นที่ประชุม
อืม
น่าสนใจนะ
อ่า ก็ต้องรอดู อันนี้ต้องรอติดตาม
ตั้งแต่เมื่อคืนแล้วล่ะ
อืม
ในวงสนทนากับผู้หลักผู้ใหญ่ผู้หลักผู้ใหญ่
ค่ะ
บางคนก็ตั้งข้อสังเกตก็ยกประเด็นนี้ขึ้นมามันมีความเชื่อมโยงกับเรื่องรัฐมนตรีรัสเซีย จะมาประชุมอะไรต่อไม่อะไรที่เอราวัณหรือเปล่า
ค่ะ เขาก็ตั้งเป็นข้อสังเกตกัน
ก็ตั้งข้อสังเกตกันแต่ยังไม่มีบทสรุป
ใช่ ได้แต่ตั้งข้อสังเกตอย่าฟันธง อืม
บังเอิญบังเอิญ น่าสนใจไงหนึ่ง คนเวียดนามล้วนๆสอง สองในหกถือสัญชาติอเมริกัน สามสภาพการตายคล้ายถูกฆาตกรรม
ใช่
ถูกลอบวางยา
เพราะไม่มีใครเข้าไปทำร้ายอ่ะ อืม
ถ้าไม่ถูกลอบวางยา ก็ทำร้ายตัวเองก็คือกินยาตาย
เออ หรือในกลุ่มเนี้ย อืม
ไม่ทราบสิครับ
ค่ะ รอตรวจสอบอย่างเดียวเลยนะ ข้อมูลชุดนี้
และมาโยงกับเรื่องคณะรัฐมนตรีพลังงานของรัสเซียจะมาประชุมกันที่เอราวัณในวันนี้สิบเจ็ดพอดี
วันนี้พอดีเลย วันนี้พอดี
โอ้โหฟุ้งซ่านเลยคราวนี้
รอดูผล
มโนกันใหญ่
ค่ะ
มโนกันใหญ่แต่เมื่อสักครู่ท่านนายกพูดถึง เวียดนามอีกคนหนึ่ง
คนเวียดนามอีกคนหนึ่งที่ยังไม่รู้รูปพรรณสันฐานเป็นอย่างไร
เขาพูดกันว่าตอนที่
อืม
booking เข้ามาที่เอราวัณเนี่ย booking เข้ามาโดยระบุว่า
เจ็ด
จะเช็คอินจะเข้าพักเจ็ด
เจ็ด ค่ะ
ปรากฏว่าถึงวันเช็คอินจริงๆห้า
ค่ะ
ตอนตายไปเจอ
อีกหนึ่งเป็นหก
เป็นหก
อืม
มีคนที่เจ็ดจริงหรือเปล่า
ก็ต้องหาว่ามีคนที่เจ็ดไหม
ตอน booking มันเจ็ดคนใช่ไหมคนที่เจ็ดมีตัวตนจริงหรือเปล่า
ค่ะ อืม
ก็คงจะมีแหละตอน booking อ่ะก็คงจะมีแต่เข้าประเทศไทยมาด้วยกันหรือเปล่า
ค่ะ ต้องไปเช็คแต่ตอนนั้นว่าเข้าประเทศไทยไหมหรือเกิดอะไรขึ้นอย่างไร หรือมาแล้วไปที่ไหน
พักด้วยกันหรือเปล่า
อ่า
พักด้วยกันหรือเปล่า
ค่ะ
แล้วคนที่เจ็ดหายไปไหน
ใช่ และที่สำคัญเป็นใคร
ตั้งไว้เป็นประเด็น โอเคไปฟังตำรวจดูนิดนึง
อ่ะ ฝั่งตำรวจเมื่อวานก็ลงพื้นที่ทำงานกันอย่างแข่งขัน อืม
ผู้การจ๋อ
ค่ะ พลตำรวจตรี
พลตำรวจตรี
ธีรเดชธรรมสุธีเป็นผู้บังคับการสอบสวนสืบสวนสอบสวนนะคะ กองบัญชาการตำรวจนครบาล บชน
ถ้าเรียกกันในแวดวงจิ๊กโก๋ก็คือผู้การศูนย์สืบ
อ่า ศูนย์สืบ
เขาเรียกกันผู้การจ๋อผู้การจ๋อก็คือผู้การศูนย์สืบนครบาล
อืม แต่คนคุ้นชื่อนี้นะ ผู้การเจาะเนี่ย
ผู้การจ๋อ
ในแวดวง
ผู้การศูนย์สืบ
ศูนย์สืบ
ศูนย์สืบเข้าสู่ณที่เกิดเหตุก่อนผู้ใหญ่ก่อนใครเพื่อนแล้วก็พูดสั้นๆต่อไปนี้คือ
ใช่ค่ะ keyword ละกัน
keyword
ค่ะ
หนึ่ง
หนึ่ง จากการตรวจที่เกิดเหตุคาดว่าโดนวางยาพิษ มีร่องรอยการดื่มเครื่องดื่มประเภทชากาแฟ นี่ข้อความแรก
สอง
จะเป็นการสังหารจากเหตุผลการหักหลังทางธุรกิจ ล้างแค้น หรืออาจเป็นลัทธิประหลาดอะไรหรือไม่ ตำรวจยังไม่สรุป
เอาเป็นว่ามีความน่าจะเป็นก็คือตายเพราะยาพิษ
ค่ะวางยา
คำถามก็คือ ทำร้ายตัวเองก็คือกรอกยาพิษเข้าปากตัวเองอย่างที่ท่านมทหนึ่งท่านสงสัย
ใคร หรือ
หรือจะถูกวางยาอย่างที่อย่างที่ผู้การจ๋อตั้งข้อสังเกตตั้งประเด็น
มีใครมาวาง ค่ะ อืม
ไม่ทราบรอสักครู่
ถูกวางยาแล้วคนวางยาอยู่ที่ไหนยังไงโอ้ต้องตามอีก
รอสักครู่
อืม
เอาล่ะครับถ้าโดนวางยา
ค่ะ
สมมติว่าไปในทางนี้
อ่า ใคร
อะไรคือเหตุอะไรคือปัจจัยที่นำไปสู่การ
การ
การวางยา
วางยา แล้วใครมาวางยาอยู่ในกลุ่มนี้หรือเปล่า หรือไม่ได้อยู่ในกลุ่มนี้แล้วเล็ดลอดออกไปได้
ดังนั้นขณะนี้ตำรวจพยายามพยายามที่จะคลี่ขยายเพื่อให้ได้ตัว คนเวียดนามคนที่เจ็ด
ใช่ค่ะ ที่ท่านนายกบอกอ่ะหนึ่งคนอ่ะ
คนเวียดนามที่ตายบางคนญาติพี่น้องก็อยู่ในประเทศไทย
ค่ะ
ตำรวจก็ไปอุ้มมาสอบปากคำตำรวจก็ไปอุ้มมาขอข้อมูล
ใช่ ค่ะ
ขณะเดียวกันก็พยายามตามตัวไกด์
อืม
ไกด์ที่เกี่ยวข้องกับ กลุ่มนี้ที่เสียชีวิตเนี่ยมีอยู่สองคน
ใช่ค่ะ
คนหนึ่งเป็นไกด์
ไกด์พาเที่ยว
พาเที่ยวตามจุดต่างๆไกด์อีกคนหนึ่งก็คือไกด์
นั่นก็คนหนึ่ง
take care
กลุ่มนี้
take care
กลุ่มนี้โดยเฉพาะ
ทั้งกลุ่มโดยเฉพาะเลยตั้งแต่เหยียบประเทศไทย
ค่ะ เขากำลังตามหาคนนี้อยู่
คือคือคือไกด์พาเที่ยวตามจุดต่างๆโอเคเขาสอบปากคำในเบื้องต้น
ค่ะ
แต่ไกด์ที่
ดูแลคณะทัวร์กลุ่มนี้
ดูแลคณะนี้โดยเฉพาะดูแลตั้งแต่เครื่องบินแตะพื้นรันเวย์เนี่ย
พามาส่ง อืม
ก็ take care ทั้งหมด
ใช่ต้องดูแล
คนที่ take care ทั้งหมดย่อมต้องรู้สายสนกลในย่อมต้องรู้กำหนดการย่อมต้องรู้หมายย่อมต้องรู้ที่มาที่ไปของ คนเวียดนามกลุ่มนี้ถูกไหมครับ
ใช่จะทำอะไรจะไปเมื่อไหร่จะออกเมื่อไหร่จะเช็คเอาท์เมื่อไหร่จะไปขึ้นเครื่องเมื่อไหร่หรือจะไปไหนต่อ
จะไปเจอใครอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ต้องรู้ค่ะอืม
โอเคประมาณนี้นะครับ
ค่ะ
จากผู้การเจาะคราวนี้ไปกันที่ ไปกันที่ผบชน
ค่ะบิ๊กเจ้า
บิ๊กเจ้า พลตำรวจโททิติแสงสว่าง
ค่ะ
เมื่อวานก็ตั้งโต๊ะแถลงเป็นพระเอกเลยรอเลย
อืม
ท่านผบตรท่านไม่ค่อยมีข้อมูลท่านก็เปิดพื้นที่เปิดเวทีให้บิ๊กเจ้า
ให้บิ๊กเจ้า สรุปรายละเอียดเลยฟังกันเข้าใจแบบง่ายๆค่ะ
เดี่ยวไมโครโฟนแทบจะเดี่ยวไมโครโฟนเลยไปฟังสักนิดสิครับคือถ้าฟังบิ๊กเจ้าเนี่ย จะเห็นเรื่องทั้งหมดเหมือนย่อเรื่องให้จบภายในสองนาทีนะ
ใช่
อ่ะเชิญฮะเชิญฮะ
เชิญค่ะ
ข้อมูลเบื้องต้นนะครับ ที่เราได้ตอนนี้ณเวลานี้คือ นะครับ มีผู้เสียชีวิตอยู่ในห้องทั้งหมดหกคน หกคนนะครับ อยู่ในบริเวณโซนรับแขกด้านหน้า สี่ อยู่ในห้องนอนสอง นะครับรวมหกเป็นชายสาม หญิงสาม นะครับ ถามว่าทั้งหมดมาได้ไงทั้งหมดเนี่ยครับเดินทางเข้ามานะครับ เช็คอินที่โรงแรมเนี่ยครับ ไม่พร้อมกัน ครับ มีมาวันที่สิบสามนะครับหนึ่ง หนึ่งชุดแล้วมาสิบสี่ นะครับ ชุดหนึ่ง พักอยู่ที่ชั้นเจ็ด สี่ห้อง พักที่ชั้นห้าหนึ่งห้องรวมเป็นห้า นะครับแจ้งการ booking เข้ามาทั้งหมด เจ็ดคน แต่เช็คอินในโรงแรมแจ้งไว้ห้าห้องห้าคน แจ้ง booking เจ็ด แจ้งเช็คอินห้า แต่พบศพหก หกศพเนี่ยผู้เสียชีวิตทั้งหกคนเป็นใครอย่างไรนะครับ ตรงกับที่เช็คอินที่โรงแรมทั้งห้า ห้าคนตรง แต่คนที่หกเนี่ยมาได้อย่างไรเดี๋ยวเรากำลังไล่ดูอยู่ แต่ข้อสงสัยคือ booking มาเจ็ดเนี่ยคนที่เจ็ดเนี่ยมีอยู่จริงไหม นะครับในรายละเอียด
ค่ะ
มีอยู่จริงไหม
อืม
คนที่เจ็ดมีอยู่จริงไหม
ใช่ เพราะบุ๊กมาเจ็ดไง
มีอยู่จริงไหม
แต่ประจองห้องเนี่ยแค่ห้า
เมื่อสักครู่ฟังกันทันใช่ไหมครับ
ค่ะ
บิ๊กเจ้าบอกว่า ในหกคนที่เสียชีวิตเนี่ย ทยอยเข้าประเทศไทย ไม่ได้เข้ามาในคราวเดียวกัน
ไม่ได้มาพร้อมกัน
เข้ามาวันที่สี่
ค่ะ
หนึ่ง
ค่ะ
เข้ามาวันที่ห้าหนึ่ง
หนึ่ง อืม
เข้ามาวันที่เจ็ดหนึ่งรวมเป็นสามแล้วใช่ไหมครับ
หนึ่ง ค่ะ
อีกสามเข้ามาวันเดียวกันก็คือสิบสองกรกฎาคม
สิบสอง ใช่ค่ะ
เมื่อเข้ามาแล้วในจังหวะที่เช็คอินเขาแยกกันอยู่
ค่ะ
กลุ่มหนึ่ง เขาเช็คอินก่อน ไปอยู่ชั้นที่เจ็ด
สี่ห้อง
สี่ห้องเปิดสี่ห้อง
ค่ะ
ชุดที่สองเช็คอินวันที่สิบห้าใช่ไหมฮะ
ค่ะ
เขาก็
มาคนละวัน
เข้าพักเข้าพัก
ชั้นห้า
ชั้นห้า
ค่ะ
ประมาณนั้น
อืม
โอเคตั้งข้อสังเกตนะอืม
อืม
นี่ก็เป็นการเรียงข้อมูลพื้นฐานให้ได้เห็นกัน ไม่กล้าใส่ความเห็นมากไปกว่านี้ไม่กล้าตั้งข้อสังเกตมากจนเกินควร
รอตำรวจ
เกรงว่ามันจะส่งผลกระทบ แต่ไอเรื่องเอราวัณไม่ต้องกักไม่ต้องบังรู้กันทั้งประเทศโลกใบนี้ก็รู้หมดแล้วล่ะ
โรงแรมดัง
ว่า ในเอราวัณ
ย่านราชประสงค์
ใจกลางกรุงเทพติดกับพระพรหม
อืม
มีต่างชาติมาเสียชีวิตรวมทั้งสิ้นหกศพด้วยกัน
ค่ะ
กำลังเป็นประเด็นและบังเอิญบังเอิญมันต้องยิ่งเป็นประเด็นสิเพราะอีกวันหนึ่งเนี่ยหลังวันเจอศพเนี่ย
อืม
จะมีรัฐมนตรีพลังงานของรัสเซียยกคณะมาใช้เป็นที่ประชุม
คือวันเนี้ย วันเนี้ย วันเนี้ย วันเนี้ย
แต่ถ้าผิดไปจากนี้ ก็ดี ก็ดี
ค่ะ
ผิดไปจากนี้หมายความว่า วันที่สิบเจ็ด คณะรัฐมนตรีของรัสเซียไม่ได้เดินทางเข้ามาใช้เอราวัณเป็นสถานที่ประชุม
อืม
เพราะไม่ฉะนั้น ถ้ามันใช่ตามนี้นะตามที่เราปูข้อมูลมาทั้งหมดนะ
อืม
แนวการวิเคราะห์มันจะหลากหลายและมันจะไปไกลมากเลย
ค่ะ
ทีนี้ย้อนกลับมาไอ้ที่บอกว่าตายเพราะยาพิษเนี่ย
อืม
ตายเพราะยาพิษเนี่ย ถูกวางยาหรือฆ่าตัวเอง
เออ หมายถึงดื่มเอง
ก็เป็นประเด็น
ค่ะ
ภาพดังต่อไปนี้เราจะเอาขึ้นจอเป็นภาพโต๊ะอาหารไปดูกันสักนิดสิครับ
ในห้องนะในห้อง ในห้องเกิดเหตุ
ข้อที่น่า ข้อที่น่าตั้งข้อสังเกต
ค่ะ
ภาพบนจอขนาดนี้เป็นภาพอาหาร ที่ทั้งหกสั่งมา น่าจะเพื่อกินเป็นมื้อเที่ยง
น่าจะทานเป็นมื้อเที่ยงค่ะ
มื้อเที่ยงก่อนที่จะเช็คเอาท์บ่ายแล้วก็เดินทางกลับ
แล้วก็ ใช่ค่ะ
โอเคประมาณนี้นะ
ใช่ค่ะ จัดกันเต็มมาก
ดังนั้นดังนั้นดังนั้น อาหารที่สั่งจึงเน้นเป็นอาหารจานเดียวรวมหกจานหกเมนูด้วยกัน
ใช่ เหมือนจะเป็นข้าวผัดหกจาน แล้วตรงกลางก็จะมีกับอย่างอื่นที่สั่งมาเพิ่ม
ตรงกลางก็จะมีกับข้าวอีกสักสองสามอย่าง
ใช่ค่ะ
จะมีหม้อไฟจะมีอะไรประมาณนี้ประมาณนั้นน่ะนะฮะ
ใช่ค่ะหนึ่งสองสามสี่ สี่อย่างค่ะอืม
แต่คราวนี้แต่คราวนี้ โดยมาตรฐานของโรงแรมเอราวัณและโรงแรมสี่ห้าดาวเนี่ยอาหารที่เสิร์ฟแขกเขาจะ
ซีล
แรป
แรปอ่าแรป
เขาจะแรปเขาจะเอาฟิล์มใสแรป
ใช่กันฝุ่นกันอะไรระหว่างที่จะนำพามาส่งที่ห้องใช่เป็น
รักษาความสะอาด รักษาความสะอาด
ระบบความสะอาดอย่าง
ถ้าสังเกตดูดีๆนะบนจอขนาดนี้นะ
ค่ะ
อาหารบนโต๊ะนะ มีการแกะฟิล์มที่มันแรปเอาไว้เพื่อที่จะกินเพียงแค่จานสองจานเท่านั้นเอง
ดูผล ใช่ค่ะ
สองสามจาน
มีข้าวผัดอยู่หนึ่งจานที่แกะไปหน่อย แล้วก็มีอาหารกับข้าวตรงกลางที่เราเห็นเปิดแรป
กับข้าวถูกแกะฟิล์มที่แรปไว้
ค่ะ อืม
อาหารจานเดียวหกจานปรากฏว่ามีการแกะฟิล์มที่แรปไว้แค่จานเดียวใช่ไหม
ค่ะ
เราก็ไม่รู้แกะจานเดียวแล้วแบ่งกันกินหกคนหรือยังไง
อืม ไม่ใช่หรอกสั่งมาตั้งหก
เราก็ไม่รู้ไง
<laughs> อืม
น่าตั้งข้อสังเกต
เออ ยังไม่ได้ทานด้วยนะ ถ้าพูดถึงนะ ทั้งหกท่านยังแสดงว่ายังไม่ได้ทานอาหารมื้อนี้เลยที่สั่งมาแบบเต็ม
นั่นน่ะสิ นั่นน่ะสิ
full option มาก
คราวนี้คราวนี้จากโต๊ะอาหารไปกันที่ น่าจะเป็นโต๊ะวางสัมภาระโต๊ะวางอะไรต่อมีอะไร
ใช่ อืม
ด้านข้างๆไปดูสักนิดสิครับบนจอขนาดนี้ เราจะเห็นกระบอกน้ำ
อืม
สเตนเลสซึ่งเป็นของส่วนตัวไม่ใช่ของโรงแรม
ค่ะ ไม่ใช่ของโรงแรมแน่นอนเขาบอกเลย ไม่ใช่ของโรงแรม
ไอ้ที่เป็นของโรงแรมก็คือ
แก้วทั้งหลายที่วางอยู่อะเห็นไหม แก้วสีขาวๆอะ
ถ้วยชา
ถ้วยชา
ถ้วยชาถ้วยกาแฟ
ค่ะ
ที่เห็นบนจอ มันประกอบด้วยห้าใบ
ค่ะ
แต่แต่หกคนใช่ไหมล่ะ
หกคนค่ะ
มีซองชาอยู่ด้วยใช่ไหม
ค่ะ
มีซองชาอยู่ด้วยใช่ไหมฮะ
อืม
สังเกตดูนะครับว่าชาถูกดื่มน่าจะเกือบหมด
อืม
เกือบจะหมด
แก้วดูเกือบโล่งอ่ะอาจรุงเลยนะ
เกือบหมด
แก้วเกือบว่างอ่ะ อืม
แล้วก็ดูภาพถัดไปสิครับ
ค่ะ
ภาพถัดไปนะ
อืม
ภาพถัดไปนี่ก็จะเป็น
อืม
น้ำแร่
อ๋อนี่เขาให้ดูแก้วชาเสริมว่ามันมีเพิ่มขึ้นมา
อ๋อใช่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 
อืมอันนี้แบบเต็มตะกี้เห็นส่วนหนึ่งใช่ไหมอันนี้แบบเห็นแบบเต็มโต๊ะเลย
โอเค
อืม
มีแก้วชาห้าใบ
ค่ะ
แล้วก็
มีที่ชงชาพี่ดนัยเห็นไหมสองตัว
มีที่ชงชา
น่าจะชงชาจากแก้วนั้นแล้วก็จ่ายให้กับแก้วเล็กๆไอ้ที่ชงสองอัน
แล้วก็มีกระบอกน้ำสแตนเลส
ค่ะ
ทีนี้ตำรวจไป สะดุดกับ ผง ผงที่อยู่ก้น
ก้นถ้วย
ก้นถ้วยชา
เหมือนดื่มไปแล้วอะแล้วที่ก้นถ้วยมันก็จะมีผงๆ
ก้นถ้วยชาปกติชาโรงแรมปกตินะโดยมาตรฐานจะเป็นชาถุง
ค่ะ ใช่
ถ้าเป็นชาถุงเมื่อชง
ไม่มีผง
มันจะไม่มีผงออกมา
เพราะผงอยู่ในถุง
เพราะผงอยู่ที่ถุง
ใช่มันออกมาไม่ได้
แต่ปรากฏว่าเขาเจอผงอะไรไม่ทราบที่อยู่
ก้นถ้วย
ก้นถ้วยชาเขาก็เก็บไปตรวจพิสูจน์ว่ามันอะไร
ใช่
นอกเหนือจากนี้เขายังไปเจอผงผงตรงไหนอีกครับ
ชาอูหลงด้วยเขาเจอซองชาอูหลงด้วยนะคะ
ก็ ก็ก็เขาเก็บซองชาอูหลงนะไปตรวจพิสูจน์ด้วยเหมือนกัน
ใช่ค่ะ
นะถูกไหม
อืมใช่ค่ะ
ถูกไหม
ค่ะ
นะประมาณนั้นประมาณนั้น
อืม
ถามว่าสรุปอะไรได้บ้างยังสรุปอะไรไม่ได้
ใช่ค่ะรอรออย่างเดียว
ต้องรอนะอย่างแรกที่ผมจุดธูปนะ
ค่ะ ค่ะ
หนึ่ง คาดหวังว่าข้อมูลที่ผมได้รับมาจะผิดพลาด นั่นก็คือวันนี้สิบเจ็ดคณะรัฐมนตรีพลังงานรัสเซียจะไปใช้เอราวัณเป็นสถานที่ประชุม
ค่ะ
เพราะไม่ฉะนั้นเดี๋ยวมันจะฟุ้งซ่าน
อืม
วิเคราะห์กันมากมายก่ายกองทีเดียว
อืม
อย่างที่สองผมก็ภาวนาจุดธูปขอให้ได้ตัวไกด์ที่ดูแล นัก เวียดนามกลุ่มนี้
ค่ะ อืม
จิ๊กซอว์คนสำคัญเพราะไกด์ที่ดูแล คนกลุ่มนี้จะรู้ทุกเรื่อง
อืมต้องรู้สิก็เป็นการดูแล take care กลุ่มนี้โดยเฉพาะ
ไปที่ไหนไปเจอกับใคร
เขาจะต้องประสานกับคนนี้ในการนำพาไป
ไกด์พาเที่ยวเป็นจุดๆยังไม่มีนัยยะเท่ากับไกด์คนนี้อยากรู้จริงๆและอย่างที่สาม
ค่ะ
ญาติของผู้ตายที่อยู่ในประเทศไทยตำรวจก็
มาสอบปากคำเรียบร้อยแล้วเมื่อคืนนี้
เชิญตัวมาสอบปากคำเรียบร้อยแล้ว หวังว่าคงให้ข้อมูลอะไรบางอย่างที่จะเป็นประโยชน์
ที่เป็นประโยชน์ ยังมีเพื่อนของน้องสาวผู้เสียชีวิตนะที่พักอาศัยอยู่ในประเทศไทยด้วยก็ถูกเชิญตัวมาให้ข้อมูลด้วย
นะ โอเค